ทีนี้เรามาดู แม่ไฮไลท์วันนี้คือการเลือกตั้ง การเลือกตั้ง ข่าวประจำรายการการเลือกตั้งกับเรื่องโควิด สนุกแน่ครับ ขอเวลาท่านนิดนึงนะครับตรงนี้ <coughs> คือเรื่องการเลือกตั้งในประเทศไทยขณะนี้เนี่ยครับมัน มีเกจิอาจารย์บอกความเห็นกันอย่างนู้นอย่างนี้เยอะแยะ ผมจะมาบอกให้ท่านเห็นว่า <coughs> มุมมองของผมเป็นยังไง ก่อนอื่น เรียนก่อนนะครับ คนที่ผ่านการเลือกตั้งมาเนี่ย ในระบบประชาธิปไตยเนี่ย คนที่ได้รับชัยชนะมันมีกำลังใจมันมีความภาคภูมิใจ นี่คือ อำนาจรัฐ ของประชาชนมันศักดิ์สิทธิ์ อำนาจประชาชนมันมีความศักดิ์สิทธิ์จริงครับ ผมเชื่อว่าคุณพิชัยที่ได้รับเลือกตั้ง ที่เชียงใหม่วันนี้ แม้ว่าประเทศไทยจะอยู่ในกลไกระบบ ประชาธิปไตยจอมปลอมกระปกกระเปี้ยแต่จิตวิญญาณของสิ่งที่เรียกว่าประชาธิปไตย มันต้องฝังในตัวคุณ พิชัย อย่างน้อยที่สุด สองสาม แสนเสียงเนี่ยที่ให้เขาชนะเป็นที่หนึ่งเนี่ย เขาต้องภาคภูมิใจกับประชาชน อย่างที่สอง คุณพิชัย นายกอบจ.เชียงใหม่ ได้รับการสนับสนุนโดยตรงจากนายกสามคน ที่เป็นชาวเชียงใหม่ทักษิณยิ่งลักษณ์ท่านสมชายเนี่ย เป็นการันตีที่จะดูแลความประพฤติ ของคุณพิชัย คุณพิชัยเลวได้ไหมแหมมนุษย์มันเลวได้ทั้งนั้นแหละครับ มันขึ้นอยู่กับการปลูกฝัง สองมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม สามมันขึ้นอยู่กับระบบ ถ้าระบบนี้ ในคุณพิชัยกูขอสมัยเดียวแล้วไปเลยอาจจะเร็วได้แต่คุณพิชัยก็หวังว่าจะเติบโตขึ้นอีกในอนาคตถูกไหมครับ นี่คือระบบประชาธิปไตย และที่สำคัญเลวได้ไหมเลวได้ครับ เลวได้จากอำนาจภายนอก จึงเราจึงเห็นอดีตนายกอบจเลวๆขายอุดมการณ์เยอะแยะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้มาว่ากล่าวนะ แต่มันเกิดได้ ขึ้นอยู่ว่าหัวใจคุณแข็งแกร่งเท่าไหน แล้วจำเป็นจะต้องเอาตัวต่อสู้เพื่อให้ตัวรอดยังไงในปากเหยี่ยวปากกานั้น วันที่นายประยุทธ์ยึดอำนาจ มันพุ่งเป้าไปที่ฐานพรรคเพื่อไทยหมดครับ นายกอบจคนไหนที่เป็นของเพื่อไทยมันจับหมด คุณบุญเลิศที่บอกว่าติดคุก ให้พรรค ข้อเท็จจริงผมก็เห็นใจคุณบุญเลิศนะ ไม่ใช่ว่าแพ้แล้วมันต้องมาเห็นใจไม่ใช่ครับ แต่จุดอ่อนที่คุณคุณบุญเลิศไม่แข็งก็คือ คุณบุญเลิศกลัวอำนาจเผด็จการ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของมนุษย์หลายๆคนพี่ชายของคุณวราเทพที่เป็นนายกอบจ.กำแพงเพชรคุณวราเทพก็เป็นแกนของพรรคไทยรักไทยของพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐมนตรีของพรรคไทยเพื่อไทยด้วย ก็ถูกเล่นงานจับ ดังนั้นมีหลายจังหวัดที่เป็นนายกอบจ.ของ พรรคเพื่อไทย มันจับหมด จับและตั้งกรรมการสอบสวนใช้กฎหมายเล่นงานถอดถอนหมด แล้วท่านจะเห็นว่าความเลวเนี่ยมันอยู่ที่ระบบเผด็จการนี้ ปรากฏว่าพี่ชายของคุณวราเทพเป็นนายกอบจ.ถูกจับตั้งข้อหา เสร็จแล้วตั้งข้อหาแรงเลย สุดท้ายปล่อยฮะ พอพอสมัครใจน้องชายไปอยู่กับมันปั๊บอยู่กับยุทธปั๊บมันปล่อย เห็นไหมอย่างนี้ขายตัวไหมล่ะครับ คุณบุญเลิศก็แบบเดียวกัน เขาถึงรู้ว่าคุณบุญเลิศไปแล้วไปอยู่กับฝั่งมันแล้วแล้วมันใช้วิธีอย่างเงี้ยครับหยาบหยาบอย่างเงี้ย ใช้กฎหมายอ้างกฎหมายปืนยึดอำนาจมาก็จับตั้งข้อหาโน้นข้อหานี้สอบสวน กลัวไหม ถ้ากลัว ก็ยอมสวามิภักดิ์สิ พอยอมสวามิภักดิ์ก็ ปล่อย แต่ว่ามีข้อตกลงแล้ว แล้วใครไปเชียร์บุญเลิศบอกเขาถูกจับต้องเห็นใจพรรคอย่างนี้เขารู้หมดว่ามันเป็นอะไร แต่เขาไม่อยากจะมาพูดซ้ำเติม เมื่อเมื่อคุณบุญเลิศไปแล้วจะเอาคุณบุญเลิศมาอยู่พรรคเพื่อไทยได้ไงล่ะก็ในเมื่ออำนาจอื่นๆมันค้ำกันอยู่อย่างนี้ แกนนำบางคนก็คิดว่าประชาชนไม่รู้มั้ง ขึ้นไปแกนนำเสื้อแดงนั่น ไปโกหกหลอกลวงชาวบ้านเขาเนี่ยที่เชียงใหม่ สุนัยก็เลยต้องออกมาโต้ ท่านทักษิณเป็นผู้ใหญ่พูดไม่ได้ท่านก็พูดของท่านหลักๆกว้างๆอย่างนั้น แล้ววันนี้ความศักดิ์สิทธิ์ของอำนาจประชาชนก็มีจริง จริงอยู่คนส่วนหนึ่งก็ไปเลือกคุณบุญเลิศก็ไม่ว่ากันแต่ว่าหลักๆเสียงข้างมาก ยังเชื่อมั่นในท่านทักษิณเชื่อมั่นในท่านยิ่งลักษณ์เชื่อมั่นในท่านสมชายเชื่อมั่นในนายกที่เป็นคนเมืองเหนือ เชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทยเขาก็เลือกตั้งมา เห็นไหมครับ แล้วนี่ก็เป็นข่าวแรกเลยนะครับด่วนเร็วที่สุดเร็ว ที่ได้ขณะนี้ คือคุณยิ่งลักษณ์ก็โพสต์ข้อความขอบคุณพี่น้องประชาชน เดี๋ยวครับ โพสต์ข้อความขอบคุณนะครับ ที่ ลงคะแนนให้ ขอบคุณพี่น้องชาวเจียงใหม่ที่บ่ลืมเฮาสองพี่น้องเฮาฮักไผเฮาก็ ฮักตัวยกันเอาผมก็ดัดจริตพูดภาษาเหนือ เพี้ยนๆหน่อยไม่เป็นไรนะครับ อาจจะบอกว่าอ้าวแล้วทำไมท่านทักษิณไม่เขียนขอบคุณใจเย็นๆเพราะไอ้ยุทธมันจ้องล่ออีกไอ้กกตลูกสมุนมันจ้องล่ออีกมันหาว่าช่วยหาเสียงมันจะเล่นงานอีกนะ ไม่เป็นไรครับพี่น้องสู้กับเผด็จการก็ต้องอย่างนี้แหละ นะครับ เดี๋ยวนะครับ เอาละ ทีนี้เรามาดูว่า สิ่งที่ เลือกตั้งนี้เขามองกันอย่างไร ตรงนี้แหละครับที่ผมอยากจะบอกกับท่านว่า นักวิชาก็มองนักวิชาการบางคนบอกว่า อย่างนี้แพ้แล้วพรรคเพื่อไทยแพ้ ผมบอกดูให้ดีนะครับ นักรัฐศาสตร์บางคนบอกว่าผลเลือกตั้งอบจ.ทำให้การเมืองเก่าคว้าชัยชนะ ว่ากันจริงๆแล้ว วันนี้ การเมือง ยังวัดได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ การเลือกตั้งท้องถิ่นนี้ยังวัดไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ เช่นชลบุรี นะครับก็เป็นกลุ่มกำนันเปาะได้ที่เขาเรียกว่ากลุ่มบ้านใหญ่บ้านใหญ่คือ อำนาจ ของครอบครัวใหญ่ๆในท้องถิ่นเนี่ยยังได้อยู่ อันนี้ก็ ไม่ต้องไปวิจารณ์ว่าใครละครับ เอาไอ้ระบบเผด็จการนี่แหละ มันทำให้ระบบพรรคไม่เข้มแข็ง กกต.ก็เป็นลูกสมุนมัน ที่จะเล่นงานพรรคการเมือง พรรคการเมืองไหนเข้มแข็งมันก็จะล่อเอา เช่นพรรคไทยรักไทยมันก็ล่อมาแล้ว ทำการโกหกตอแหลเรื่องต่างๆวันนี้ก็เห็นชัดเจนว่าเพื่อไทยรักไทยไม่ได้ผิดเลยครับ นี่ผมต้องต่อสู้เพื่อไทยรักไทยด้วยนะครับผมเริ่มต้นจากไทยรักไทยนะครับ วันนี้ ท่านทักษิณก็ยังไม่ได้เปิด ดูท่าทีก่อน ไม่เป็นไรฮะหลังจากนี้ ผมลืมไปนิดนึง นายกอบจหลายคนเนี่ย ถูกมันจับไปเล่นงาน ตั้งข้อหาต่างๆ หลายคนกลัวกลัวมันก็ปล่อยมาแล้วเป็นพวกมัน แต่บางคนเขาก็ยืนหยัดอยู่ได้นะ ที่อุดรธานีครับคุณวิเชียรขาวขำเพื่อนกัน ขอบพระคุณพี่น้อง ที่อุดรด้วยนะที่เลือกวิเชียรขาวขำ เขายังยืนหยัดเป็น เพื่อไทยอยู่ เมืองหลวงของเพื่อไทยที่ อีสานยังอยู่ครับ เมืองหลวงของเพื่อไทยที่เชียงใหม่ยังอยู่ครับ และ เมืองอื่นๆอีกหลายจังหวัด ที่เพื่อไทยชนะอย่างเปิดเผยโดยใช้ชื่อเลย นะครับยังอยู่ แล้วอย่างนี้จะบอกว่าแพ้ยังไงวะ อ่ะผมถามหน่อย วันนี้ไอ้ยุทธสิต้องหนาว ยึดอำนาจมา ห้าหกปีเขียนรัฐธรรมนูญเอง โกงเลือกตั้งจนชนะ โหนเจ้า มีอำนาจเองครบ ให้หัวคะแนน ของพรรคพลังประชารัฐ เกณฑ์มวลชนมา แสดงความจงรักภักดี แนบแน่นกับวัง แต่เลือกตั้งไม่กล้าส่งครับไม่กล้าใช้ชื่อ ไม่กล้าใช้ชื่อพลังประชารัฐอ้าวผมถามหน่อย กลุ่มคนคุณสนธยาคุณปลื้มก็อยู่พลังประชารัฐไม่ใช่หรือ เลือกตั้งท้องถิ่นทำไมไม่แปะแปะป้ายพรรคพลังประชารัฐเลยเล่า ถ้าแม้ว่ามีผลงานจริงมีคนศรัทธาจริง ทำไมไม่เอารูปประยุทธ์ไปแขวนเลยเล่า ก็เพราะมันเจ๊งหมดแล้วไงครับ ดังนั้นท่านจะเห็นนะครับว่านี่คืออันตราย ของโครงสร้างรัฐ นี้ ที่ผมพูดมาเสมอว่าเมื่อเจ้าไปอุ้มประยุทธ์ซึ่งประยุทธ์หมดสภาพแล้ว วันนี้มันสะท้อนออกที่การเลือกตั้งท้องถิ่นที่เริ่มต้นจากนายประยุทธ์ก็ไม่กล้าเอารูปไปลงที่เริ่มต้นจากไอ้ประวิตรก็ไม่กล้าเอาชื่อพรรคพลังประชารัฐไปแปะ เห็นไหมครับ แล้วยังจะอุ้มกันต่อไปนี่วันนี้ใครก็รู้หมดแล้วความสัมพันธ์ระหว่างวังกับประยุทธ์ แล้วอย่างนี้วังไม่พังเหรอครับ ถ้าประยุทธ์จะดื้อด้านอยู่ต่อไปในขณะที่แก้วิกฤตเศรษฐกิจไม่ได้ แล้วโครงสร้างอย่างนี้ก็แก้ไม่ได้เพราะอำนาจอยู่ข้างบน ขณะที่ประชาชนไม่มีจะกินทุกยากนี่ กลับเอาเจ็ดร้อยห้าสิบล้านไปปรับปรุงเครื่องบินพระที่นั่งเนี่ยโอ้โหมัน เอาอะไรมาคิดได้ครับ แต่นายประยุทธ์ เป็นไฟบังคับที่ปฏิเสธไม่ได้เพราะมันไม่ได้มาจากประชาชนไง ดังนั้นไอ้ความทุกข์ยากอย่างนี้ประชาชนรู้แน่นอนครับ ถ้าท่านจะบอกว่าอ้าว แล้ว พรรคเพื่อไทยล่ะยังไม่ยังไม่เปิดชื่อพรรคทุกทุกเขตเลยเอาแน่นอนครับบางเขตก็ไม่เปิดครับ แต่ก็ใช่พรรคเพื่อไทยนะ อย่างกรณีที่เชียงรายเนี่ย คุณสามารถแก้วมีชัย กับทีมสสของ เอ่อขณะนี้ที่เป็นสสอยู่นั่นน่ะ คุณสามารถไม่ชนะเขาก็จะเอาลูกเขาลง แต่ทีนี้ฝ่ายคุณวิสารเนี่ยก็จะเอาลูกสาวลง ก็เลยเป็นไทยกับไทย เพื่อไทยกับเพื่อไทยทะเลาะกัน คุณสามารถก็เลยลาออกไป ก็พิสูจน์กันเชื่อว่าวันหนึ่งก็อาจจะกลับมาหากันได้ นี่คือหัวใจของระบบพรรคการเมือง ที่ถูกทำลายถูกทุบ ถูกทุบให้ละเอียดแต่ก็รวมตัวกันกลับมาใหม่ได้ แล้วถ้าประยุทธ์มัน เสื่อมวันนี้มันเสื่อมแล้วแต่มันออกจากอำนาจเมื่อไหร่อำนาจก็จะกลับมาใหม่อีกท่านเห็นหรือยังครับ นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของอำนาจประชาชน ประชาชนรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดใครดีไม่ดีเขารู้หมด ใส่ร้ายป้ายสีท่านทักษิณมายังไงวันนี้ก็ยังไม่สามารถจะทำลายท่านทักษิณได้ ตรงนี้แหละครับ ผมถึงบอกว่า ถ้าคุณยังจะแข็งขืนกับความไม่ถูกต้องใช้หนึ่งหนึ่งสองเล่นงานประชาชนใช้อำนาจเผด็จการตั้งกกต.เองก็เขย่งช่วย เสื่อมเสียเกียรติยศหมดแล้วกกต.ปปช.นี่ ไม่เป็นไรครับพี่น้องยืนหยัดต่อสู้ต่อไป ดังนั้นวันนี้ท่านจะเห็นนะครับว่าการช่อฉนอำนาจ แอบอ้างว่า เป็นตัวแทนของประชาชน อ้างสถาบันกษัตริย์ อ้างอำนาจอะไรต่อมีอะไรทั้งหลายนี่ มันพิสูจน์ในการเลือกตั้งท้องถิ่นวันนี้ ที่ไม่กล้าแสดงตัว นายประยุทธ์ถามหน่อยเถอะว่าคุณเอาเหตุผลอะไรที่มาดึงการเลือกตั้งท้องถิ่นให้ยาวนาน คุณเอาอำนาจอะไรที่ไปทำลายการเลือกตั้งท้องถิ่นในช่วงระยะเวลา ห้าหก ปีไม่มีเลือกตั้งเลย แล้ววันนี้ ก็เห็นเองว่าประชาชนเขาต้องการการเลือกตั้งท้องถิ่น จนถึงนาทีนี้มึงยังไม่ให้เลือกตั้งกทมเลยครับ เลื่อนไปเรื่อยเพราะนี่เป็นหัวใจของอำนาจการเลือกตั้งท้องถิ่นอยู่ที่กรุงเทพ ก็แต่งตั้งให้ไอ้ อัศวินขวัญเมืองนี่ ที่เป็นมาใหม่ๆก็โอ้โหไปอ้างอิงกับประชาชนผมไม่ใช่นักการเมือง อ้าวแล้วมึงพูดอย่างนี้ มึงเอาความชอบธรรมอะไรมาวะ ท่านเห็นแล้วนะครับว่าวันนี้ กระบวนการอย่างนี้เองกำลังพังทลาย วันนี้ผลเลือกตั้งนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เก็บรายละเอียดทั้งหมด แต่บอกให้ท่านทราบว่า หนึ่งพรรคเพื่อไทย ที่เปิดชื่อพรรคเลย ได้หลายจังหวัด เช่น เชียงใหม่ อุดร ลำพูน ลำพูนนี่อนุสรณ์วงศ์วรรณ นะครับ แพร่ อนุวัฒน์วงศ์วรรณ อีกหลายจังหวัดไม่ได้เปิดชื่อ เอาเนี่ยพูดก็พูดนะ นครสวรรค์ก็ใช่นะครับ <laughs> เขาไม่เปิดชื่อ ดังนั้นการที่ไม่การที่เปิดชื่อกับไม่เปิดชื่อเนี่ยอย่าอย่าเพิ่งดูแยกกันเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งที่ไม่เปิดชื่อเพราะถูกบีบบังคับอย่างหนัก เพราะว่าไอ้อำนาจเผด็จการนี่อำนาจทหารแม่ทัพภาคนี่มันคอยจะทิ่มแทง ดังนั้นอะไรที่เลี่ยงได้เขาก็เลี่ยงไปก่อนขอให้ได้ชัยชนะมากันแล้วกัน ก็ขอแสดงความยินดีกับนายกอบจนครสวรรค์ด้วยนะครับ เอ่อท่านสมศักดิ์จันทพิงค์ และอีกหลายจังหวัด เขาก็ไม่เปิดชื่อ แต่ว่าเขาต้องการความสามัคคีบางด้าน บางฝ่าย นอกจากเจออำนาจทิ่มแทงจากส่วนกลางแล้ว จากอำนาจเผด็จการแล้วเนี่ยนะครับ ดังนั้นวันนี้ รายละเอียด ผมบอกท่าน ได้ประมาณการนี้เพราะว่าการ รายชื่อทั้งหมด ที่ได้มาและรายละเอียดนี่มันยังบอกไม่ได้ทั้งหมดนะครับ แต่หลักๆเป็นเช่นนั้น กำแพงเพชรนายสุนทรรัตนากร พี่ชายของคุณวราเทพ ผมก็ไม่แน่ใจว่า วันที่ อายุหมดสภาพไปนี่วราเทพจะกลับมาหรือเปล่า แต่วันนี้ไม่กลับครับ อยู่กับพลังประชารัฐแต่ไม่กล้าขึ้นป้าย เห็นไหม เออ คุณวราเทพนี่พี่ชายก็ถูกจับในฐานะในคุณสุนทรนี่เจอนายกอบจเดิมนะถูกจับดำเนินคดีนะ พอพอไปสวามิภักดิ์ยอมปั๊บมันก็ปล่อยเออเอาสิพ่อก็ถูกจับ อันนี้ก็ต้องดูกันยาวๆนะครับ แต่ว่าไอ้ใครที่ <coughs> ถูกจับแล้วมาแอบอ้างแล้วมาทำลายพรรคเพื่อไทยตั้งธง <coughs> ตั้งธงทำลายพรรคเลยนี่ อันนี้ก็ <coughs> พอรู้กันแล้วกำพืช ดังนั้นเรื่องอย่างนี้เราไม่ได้ดูแบบตัดขาดนะครับ เราดูพฤติกรรมบางเป็นเป็นเรื่องๆไป แล้วอีกอย่างหนึ่ง ดูลักษณะสายสัมพันธ์ว่ามึงได้อมิสินจ้างมาหรือเปล่ามึงไปกินน้ำเลี้ยงกับเขายังไง เรื่องอย่างนี้ประชาชนอาจจะมองไม่เห็นแต่ข้างล่างเขาเห็นผู้ใหญ่เขาเห็นหมดครับ นะครับ อย่างที่ปทุมธานีไม่ได้ขึ้นป้ายเพื่อไทยครับ แต่ใครก็รู้ว่าที่ปทุมธานีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างหรือบิ๊กแจ๊ส คนนี้ หัวใจเขาอยู่กับเพื่อไทยแน่นอนอยู่แล้ว อันนี้ผมไม่ได้พูดแทนเขานะ วันนี้เขายังมั่นคงนะ วันที่เขาได้รับเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล คงจำได้นะครับที่เขาเขียนป้ายบอกมีวันนี้เพราะพี่ให้นะ ผมไม่ได้มาเคลมนะครับว่าคุณคำรณวิทย์เป็นคนเพื่อไทยแต่ว่าสายสัมพันธ์ข้างในนี่เรารู้กันว่าอะไรเป็นอะไรเพราะอ่านชื่อปั๊บรู้ว่าคนนี้ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้ใช่แต่ว่าเขาจำเป็นที่จะต้องแสดงตัวอย่างนี้ แต่ว่าเขาไม่ได้ทรยศ เออต้องเน้นขีดเส้นใต้คำว่าทรยศ ดังนั้นวันนี้ข้อสรุปก็คือ อันที่หนึ่งพรรคเพื่อไทย ยังปักหลักยืนหยัดอยู่ได้บารมีขององค์กรพรรคไทยรักไทยเดิมที่ถูกกลั่นแกล้งถูกยุบพรรคจนกระทั่งมาเป็นเพื่อไทยแล้วมันก็จ้องยุบอีก ท่านทักษิณที่แสดงตัวแม้ท่านไม่ได้แสดงตัวอย่างเปิดเผยเดี๋ยวจะบอกโอ๊ยทำไมไม่ช่วยหาเสียงจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ก็แค่นี้แหละครับแค่รักษาฐานที่มั่นมันจะเอาตายอยู่แล้วเผด็จการนี่ ไอ้คนบางคนที่ทรยศมันก็อาศัยตรงนี้แหละครับแล้วบอกว่ามันไม่ได้ทำงานประสานกับเผด็จการหรืออย่างนี้อ่ะผมถามหน่อย พูดอย่างนี้ท่านก็คงเข้าใจนะครับ ว่าการเมืองเนี่ยดูให้ละเอียดดูให้ลึกติดตามรายการสุนัยทีวีแล้วท่านจะเข้าใจการเมือง เราไม่ได้ไปผลักดันมิตรไปเป็นศัตรู แต่บางคนนี่มันแอบอ้างเป็นมิตรแต่ข้างในมันเป็นศัตรูแล้วก็มี อันที่สองที่สรุปได้ <coughs> ก็คือ การพังทลายของพรรคพลังประชารัฐ ที่วันนี้ไม่กล้าอ้าง ถามว่าพลังประชารัฐไม่ได้เดินเครื่องใครบอกไม่เดินครับ ไอ้ประวิตรนี่มันเดินสายเลยครับ เมื่อวันที่สาม ธันวาคม น้ำท่วมภาคใต้มันขึ้นไปเชียงใหม่เลยครับ มันอ้างว่าไปดูงานภาคเหนือ มันไปเดินสายสั่งการครับ แล้วใครที่ประสานกับคุณบุญเลิศเนี่ยไม่รู้เหรอว่าเขาไปช่วยคุณยังไง ดังนั้นวันนี้ พลังประชารัฐมันเสื่อมแล้วครับ มันถึงไม่กล้ายุบพรรคไอ้ไม่กล้ายุบสภาไง ผมทำนายอนาคตเลยว่าพรรคพลังประชารัฐ เมื่อเลือกตั้งใหม่จะแตกเป็นอีกหลายพรรคเพราะถ้าเอาป้ายนี้ขึ้นเอาหน้ายุทธไปขึ้นไม่มีใครเลือก การเมืองแห่งชาติก็พัง ผมถึงบอกว่านี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของอำนาจของประชาชนนั่นคือประชาชนรู้ความถูกความผิดแล้ว แม้จะมีการบิดเบือนหลอกลวงยังไง ก็เอาประชาชนไปไม่ได้หมดครับประชาชนที่เป็นอำนาจ silent majority อำนาจของประชาชนยังปักหลักอยู่ ลองเปิดเต็มที่สิ เอาแม่ เปิดแฟร์ๆสิรับประกันได้ประยุทธ์ไม่มีที่อยู่หรอกผมจะบอกให้ แต่เอาเถอะครับเราไม่มีปืนเราไม่มีรถถังและกองทัพ กำลังช่อฉนอำนาจของประชาชนอยู่ทุกวันนี้ทำไปเถอะ แต่นี่คืออำนาจของประชาชนนี่ผมเป็นพลังใจจากการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ข้อสรุปประการที่สาม พรรคอนาคตใหม่หรือที่ส่งในนามก้าวหน้า หรือจะเป็นก้าวไกลไกลๆก็แล้วแต่นี่เป็นการ ความเลวร้ายของระบบเผด็จการที่กลั่นแกล้งเขา ทำให้เขาต้อง พลิกแพลง ในการต่อสู้ อาต้องเข้าใจเขาอย่างนี้ อย่าไปว่ากัน ที่คุณธนาธรบอกว่า เอ่อไม่ประสบความสำเร็จ อย่าตีอกชกหัวนี่คือความสำเร็จของท่านแต่นี่คืออำนาจที่อำนาจเผด็จการมันใช้กดดันเข้าไป แล้วก็ไม่ต้องมาว่ากันนะครับเราต่างก็ต่างช่วยกันเดินพรรคเพื่อไทยก็มีประสบการณ์อย่างนี้มาแล้ว ก็พยายามจะ พลิกผันสู้มุ่งสู่ชัยชนะ ด้วยยุทธวิธีต่างๆ แต่ว่าไม่ใช่ว่า ก้าวก้าวหน้าเขาผิดนะ ก้าวหน้าเขาก็ทำถูกต้อง และคะแนนที่ชี้ชัดก็คือคะแนนมหาชนที่ให้เขาไม่ใช่น้อยนะ แต่ว่าแน่นอนเมื่อรวมทั้งประเทศแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ชนะแต่ถ้าเลือกตั้งเมื่อไหร่คะแนนมากที่คุณธนาธรได้นี้ จะมาเป็นปาร์ตี้ลิสต์แล้วนี่คือหนามยอกอกหอกข้างแค่ที่ อำนาจเผด็จการไทยมันปวดกะโหลกที่สุดมันถึงอยากจะทำลายแล้วก็ทำลายเขาไม่ได้เพราะศรัทธาประชาชนก็มีอยู่กับพรรค อนาคตใหม่ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ดังนั้นวันนี้ก็ <coughs> ผมสรุปจากการเลือกตั้งนะครับ การจากการเลือกตั้งท้องถิ่น ว่าอำนาจ ประชาธิปไตยนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์จริง พรรคการเมืองที่ยังยืนอยู่ กับประชาชน กลุ่มการเมืองที่ยังยืนอยู่กับประชาชนก็พยายามจะพลิกแพลง อย่างกลุ่มกำนันเป๊าะเนี่ยพยายามจะพลิกไปพลิกมา แต่พิสูจน์แล้วคือไม่กล้าเอาพลังประชารัฐไปแปะ ไม่กล้าเอาประยุทธ์ไปแปะ ดังนั้นการเลือกตั้งใหญ่ก็คิดเอากันแล้วกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ผมยังเชื่อว่ามันจะไม่ให้มีการเลือกตั้งด้วยคอยดูกันแล้วกัน มันจะเกิดการรัฐประหาร เพียงแต่ว่าขณะนี้เราก็ดมกลิ่นมาตลอดแล้วหาทางต่อต้าน หาทางเปิดโปง เพราะถ้า เราอยากให้มีการเลือกตั้งต่อไป ครับเดินหน้าต่อไป ประชาชนชนะแน่นอนครับ ดังนั้นเราก็ต้องพยายามไม่ให้เกิดการรัฐประหาร แต่ว่ามันห้ามไม่ได้ถ้ามันบ้าจะทำคุณธนาธรออกข่าวบอกว่าน้อมรับความพ่ายแพ้ลั่นแผนปีหกสี่นำจะนำคณะก้าวหน้าปักธงความคิดปฏิรูปกองทัพงานยุติธรรมสถาบันเป็นกำลังใจให้นะครับ แต่ว่าอย่าไปตีอกชกหัว ว่านี่คือความพ่ายแพ้ ไม่ต้องไปวิตกกังวลครับเดินหน้าต่อไป ข่าวอีกข่าวหนึ่งคือข่าวเรื่องโควิด <coughs> อันนี้ต้องบอกกับท่านนะครับ สำหรับเรื่องปกครองท้องถิ่นนี่ผมวิเคราะห์คร่าวๆอย่างนี้เป็นข่าวประจำรายการ ช่วยกดไลค์ด้วย